รู้จริงๆอ้าวนี่เราก็กลับมาถึงวัดละ หลวงตาจะเล่าให้ฟังเป็นทำนองแหล่
ขณะนี้รถตู้ลุงไรอัลเดินทางมาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แบบเทศมหาชาติเลย
โดยสวัสดิภาพปลอดภัยก็เดี๋ยวรอขึ้นแสดงบนเวทีนะคะ
ราชหัตถเลขา ทรงบันทึกไว้ว่า
ขณะนี้บนเวทีก็ เป็นการแสดง
เสด็จไป
ตากล้องก็รอกันอยู่นะคะ
ไร่พริก แลพระบาทมีตลาดคนชุก สนุกสนานทั้งของขายรายเรียง
บรรยากาศแม่ๆที่มารอประมาณนี้เลยค่ะ
ดูละลานส่งถ่ายรูปสำราญพระหทัยราชหัตถเลขา ทรงเขียนเล่า จวนหลังเก่าเห็นโบราณนานสมัยถนนดีดำริชม ชนสนใจเครื่องเสวยน้อยใหญ่ ว่าโอชา
การเสด็จประพาสต้นยนต์เมืองสิงห์พระบาทยาตราสู่นครราชมร